สถุลRshop ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits คิงพีชและโลกูน โดยมี rate ราคาตามนี้ครับผม สวัสดีครับผมวันนี้กับผมอีกแล้วนะฮะ AutoXD นะครับผมวันนี้จะมาสอนแก้ lag นะฮะโดยปกติแล้วเนี่ย คนแม่งจะถามมันใน stream เว้ยพี่ lag พี่ lag ให้คนอื่นเปลี่ยนพล็อตหน่อยเปลี่ยนพล็อตแบบให้เป็นแบบโล่งๆเงี้ยมันจะได้แบบไม่ lag ใช่ไหมล่ะแต่จริงๆมาส่วนมากอะความที่มันไม่แรงอะก็ lag เป็นธรรมดาแล้วก็ดูแบบแต่ละอย่างของมันดิแบบการ์ดจอวางไว้แบบเนี้ย มันก็ lag กันอะโดยเฉพาะแบบพื้นที่ที่เป็นฟาร์มแบบโอ้โหเต็มเต็มตรงนี้เลยอะอย่างของผมอะก็ทำคนอื่น lag เหมือนกันนะ <laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวมาสอนกันเลยดีกว่า วิธีการทำง่ายๆ อันดับแรกคือเรามาที่ setting นะฮะ อันนี้สำหรับคนที่แบบ lag จริงๆนะฮะ lag แบบโคตรพ่อโคตรแม่ lag เลยอะนะฮะ แต่ไม่ได้ lag ที่พอร์ตเราอะถ้า lag ที่พอร์ตเราอันนี้พี่ก็ช่วยไม่ได้ละนะฮะ โอเค แล้วต่อมาก็จะไปที่ performance นะฮะ แล้วก็กดชื่อไป เดี๋ยวให้ดูนะฮะ อย่างผมเนี่ยผมจะเอาพอร์ตของคุณกัน คุณกันพอร์ตตรงนี้นะฮะ ตัวในเมาส์เลยนะ โอเค กดไป เราก็ไม่เห็นแล้วนะฮะ นี่ easy ไหม เราก็จะไม่เห็นพอร์ตของเขาแล้วนะฮะ ก็คือเป็นการแก้ lag ที่ดีมากนะฮะ แบบไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อคอมใหม่เพื่อแบบแก้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่น่ามีใครทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะ <laughs> โอเค สมมติแบบอุ้ย ตรงนี้มันทำ lag อะนี่กดแม่งเลยฮะ โอเค แล้วถ้าจะให้กลับมาทำยังไงแบบ เอ้ยคอมก็แรงแต่เผลอไปกดอะไรเงี้ย นี่กดกลับมา แค่นี้จริงๆนะ ส่วน clear buffer เนี่ยลองกดไปดิ มีอะไรที่ไหนอะมันสำหรับแบบคนที่แบบอยู่ในช่องนี้นะ แล้ว clear buffer ไปเราจะไม่เห็นของเขาตลอดกาลเลยนะ <laughs> คือเราต้องแบบออกเกมแล้วเข้าใหม่เลยนะฮะ ถึงจะแบบเห็นพอร์ตของเขาได้อีกรอบหนึ่งนะ โอเคก็วิธีแก้ lag ของผมก็ประมาณนี้ครับผม ก็คลิปหน้าแบบอยากให้แบบทำอะไรอีกก็บอกมานะ แต่ส่วนมากผมก็เป็นคนคิดคอนเทนต์เองมากกว่านะฮะ ก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ไปแล้วผม บ๊ายบายฮะ